มิเกลเดินชมสวนยามเช้านะคะ ใช่ไหมมิเกล มิเกล ชมสวนยามเช้านี่ดอกไม้ดอกไม้สวยดิเดี๋ยวดอกไม้ก่อน นี่ดอกไม้ไม้สวยเปล่าหยิบดอกไม้หน่อยหยิบดอกไม้หน่อยหยิบ เออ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  เออเดี๋ยวดูต้นนี้กันต้นนี้มีต้นสวยนู่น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  ต้นนี้ก็สวย นี่อย่างนี้เยอะเลย นี่เยอะเลย อย่างนี้ก็มีนี่นี่สองต้นนี้ก็ไม่สวย เห็นไหมสวยเปล่า เออ อันนี้คือบรรยากาศยามเช้าเช้าหนึ่งโมงสิบเอ็ดนาทีสิบสองนาที อากาศดีดีตอนนี้ประมาณยี่สิบหกองศา ช่วงนี้แดดจะไม่ออกนะ แดดยังไม่ออกหนึ่งโมง เริ่มออกแล้วแดดออกแล้วมันมีเมฆบัง เดี๋ยวพาไปดูท้องนาทุ่งนาสักนิดหนึ่งเพื่อความ เจริญหูเจริญตา ประตูเปิดประตูหน่อยค่ะ นี่หน้าบ้านของเราประมาณนี้ นี่ บรรยากาศ บ้านเขาเจริญแล้วนะมีลาดยางถนนหมายเลขสามด้วยนะหน้าบ้านหมายเลขสามนะถนนหมายเลขสามไม่ต้องไปถึงน่านนะจ๊ะ แก้วนู่นๆเห็นไหม ข้าวเขียวชอุ่มมากเลย อืมโอเค